ในปีคริสตศักราช 1403 เจิ้งเหอได้รับพระราชทานตำแหน่งนายพลเรือแห่งทะเลตะวันตก และได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบการต่อเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่หรือเรือมหาสมบัติ ตลอดจนการเตรียมการท่องสมุทรซึ่งตั้งเป้าหมายว่าจะดำเนินการในปีคริสตศักราช 1405 เจิ้งเหอจึงเป็นขันทีคนแรกที่ได้รับตำแหน่งทหารในระดับสูง ตลอดอายุขัยของเจิ้งเหอ เขารับผิดชอบต่อเรือได้ทั้งหมดถึง 1,622 ลำ ส่วนเรื่องการเตรียมการเดินทางท่องสมุทรเขาได้ให้มีการเตรียมการอย่างรอบคอบ พร้อมมูลในเกือบทุกเรื่อง เช่นการเตรียมลูกเรือเสบียง แผนที่การเดินเรือ ล่าม หลังจากการเดินทางครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1405 เจิ้งเหอเห็นความสำคัญของล่าม จึงได้กราบทูลจักรพรรดิให้ตั้งสถาบันสอนภาษาต่างประเทศขึ้นในนครหนานจิง เพื่อฝึกล่ามภาษาอาหรับ เปอร์เซีย สวาฮิลี ฮินดี ทมิฬ และภาษาอื่นๆ ดังนั้นการเดินทางท่องสมุทรของกองเรือมหาสมบัติทั้ง 7 ครั้ง ระหว่างปีคริสตศักราช 1405 ถึง 1433 จึงมีความพร้อมสูงสุดเท่าที่จะสามารถทำได้ในยุคสมัยดังกล่าว การเดินทางครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1405 ถึง 1407 กองเรือมหาสมบัติขบวนแรกเป็นขบวนที่ใหญ่โตมาก ประกอบด้วยเรือขนาดต่างๆ ถึง 317 ลำ เป็นเรือขนาดใหญ่ 62 ลำ และเรือขนาดอื่นๆ อีก 255 ลำ กำลังพลทั้งหมด 27,800 คน ออกเดินทางจากเมืองท่าหลิวเจีย เมืองซูโจว และมณฑลเจียงซู เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ปีคริสตศักราช 1405 โดยมีเป้าหมายหลักที่เมืองคาลิคัตทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของอินเดีย ซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญในขณะนั้น กองเรือเดินทางเลียบชายฝั่งผ่านอันนัม จามปา ชวา มาลากา ถึงศรีลังกา ในปีคริสตศักราช 1406 แต่ได้รับการต้อนรับอย่างไม่เป็นมิตรจากกษัตริย์ศรีลังกา จึงเดินทางต่อไปสู่เมืองคาลิคัตและโคชิน ซึ่งได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ขณะที่เดินทางอยู่ในมหาสมุทรอินเดีย กองเรือเผชิญกับพายุใหญ่ เจิ้งเหอจึงได้บวงสรวงต่อเทพยดามาโจ้ในลัทธิเต๋า ปรากฏว่าเกิดแสงสว่างวาบที่ปลายเสากระดงเรือ ซึ่งเจิ้งเหอและลูกเรือถือเป็นนิมิตมหัศจรรย์ หลังจากนั้นพายุก็สงบลง เทพยดาหมาโจ้จึงเป็นที่เคารพนับถือของเจิ้งเหอและลูกเรือเป็นอย่างสูง รวมทั้งชาวจีนพ้นทะเลทั่วอุษาคเนย์เหตุการณ์สยบพายุดังกล่าว เสริมบารมีเจิ้งเหอให้สูงเด่นยิ่งขึ้น กองเรือปักหลักทำการค้าและทำการสำรวจในบริเวณมหาสมุทรอินเดียตั้งแต่ปลายปีคริสตศักราช 1406 จนถึงฤดูใบไม้ผลิปีคริสตศักราช 1407 เพื่อรอลมมรสุม จากนั้นจึงเดินทางกลับ ระหว่างจอดแวะที่สุมาตรา เกิดการสู้รบกับโจรสลัด แต่ยังไม่สามารถปราบปรามได้เด็ดขาด จึงเดินทางกลับ ต่อมาการเดินทางครั้งที่ 2 การเดินทางครั้งนี้เจิ้งเหอมิได้ร่วมเดินทางไปด้วย เนื่องจากติดภารกิจสำคัญ ต้องดูแลซ่อมแซมศาลเจ้าเทพยดาหมาโจ้ในเมืองคุนหยางบ้านเกิด เจิ้งเหอยังได้รับมอบหมายให้เดินทางไปทะเลตะวันออก คือเกาหลีและลิวกิว ซึ่งเขาออกเดินทางไปเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม ปีค.ศ. 1408 ในว่าเพื่อค้นหาอดีตจักรพรรดิเจี้ยนเหวินต่อไป หลังจากนั้นในปลายปีเดียวกันนั้นเอง ยังได้รับมอบหมายให้เดินทางไปจามปา เพื่อแก้ไขปัญหาขัดแย้งระหว่างอันนัมกับจามปา ดังนั้นเจิ้งเหอจึงมอบหมายการบังคับบัญชากองเรือมหาสมบัติเที่ยวที่ 2 ให้แก่ขันทีที่ไว้วางใจนำขบวนเรือออกเดินทางในปี 1407 ประกอบด้วยเรือ 249 ลำ กำลังพลเกือบ 30,000 คน โดยรับคำสั่งให้พยายามเดินเรือไปให้ไกลกว่าเดิม เส้นทางการเดินทางของเรือมหาสมบัติครั้งที่ 2 ยังคงใช้เส้นทางเดิมที่คุ้นเคย พร้อมทั้งนำทูตสยามที่เดินทางมาเจริญไมตรีก่อนหน้านั้นกลับประเทศด้วย ซึ่งในสมัยนั้นคือสมัยพระรามราชาธิราช ดังนั้นจึงสันนิษฐานได้ว่า กองเรือครั้งที่ 2 ได้มาแวะสยามด้วย และแวะจอดสถานที่ต่างๆ ตามที่เคยแวะจอดในการเดินทางครั้งที่ 1 สิ้นสุดการเดินทางที่เมืองคาลิคัสในอินเดีย และเดินทางกลับในปีค.ศ. 1409 ต่อมาการเดินทางครั้งที่ 3 กองเรือท่องสมุทรขบวนที่ 3 มีเป้าหมายหลักที่ต้องการกำราบกษัตริย์ของศรีลังกา ที่แสดงท่าทีเป็นศัตรูต่อกองเรือในการเดินทางครั้งแรก และมีวัตถุประสงค์หลักอีกประการหนึ่งคือ การแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้ง ระหว่างมะละกากับสยาม และเพื่อประกันความปลอดภัยในการเดินเรือช่องแคบมะละกา เจิ้งเหอบัญชาการท่องสมุทรครั้งที่ 3 ด้วยตัวเอง โดยมีขันทีระดับรองคนสำคัญร่วมเดินทางไปด้วย เช่นหวางจิ้งหงและโหเซียน ร่วมเดินทางไปด้วย คราวนี้ใช้เรือทั้งหมด 48 ลำ กำลังพล 38,000 คน ใช้เส้นทางเดียวกับ 2 ครั้งแรก เมื่อกองเรือเดินทางมาถึงมะละกาในปี 1409 เจิ้งเหอได้นำพระบรมราชโองการหย่งเล่อให้การรับรองปรเมศวรเป็นสุลต่านโดยชอบธรรมของมะละกา พร้อมรับรองความปลอดภัยจากการคุกคามของสยามและมัดปาหิตในชวา พร้อมทั้งมอบของขวัญพระราชทาน ประกอบด้วยเสื้อคลุมปักดิ้นเงิน2ชุด หมวกขุนนาง สายสะพาย และเสื้อคลุมไหมปักลวดลาย ส่วนปรเมศวรถวายแว่นตาเป็นเครื่องบรรณาการ ในโอกาสเดียวกันเจิ้งเหอได้มาแวะเยือนสยามในเดือนที่ 9 ปีค.ศ.
1410 ในสมัยพระอินทราชาธิราชและเตือนไม่ให้สยามคุกคามมาลากา จากนั้นกองเรือเดินทางต่อไปยังศรีลังกา ซึ่งในขณะนั้นกำลังเกิดสงครามกลางเมืองสามเส้า ระหว่างสิงหลทางภาคกลางของประเทศ พวกฮินดูและทมิฬจากภาคเหนือ และพวกมุสลิม เจิ้งเหอและกองกำลังของเขายังคงได้รับการต้อนรับที่ไม่เป็นมิตรเช่นครั้งแรก ทหารของเจิ้งเหอถูกผลักดันถอยกลับเรือ และไม่สามารถประดิษฐานศิลาจารึกไตรภาษาที่เจิ้งเหอนำมาจากเมืองจีนได้ เจิ้งเหอจึงใช้อุบายนำกองเรือทำทีเดินทางต่อไปยังคีลอน โคชิน และคาลิคัส และยกกลับมาตลบหลัง และหลอกล่อให้ทหารสิงหลยกพลออกมานอกเมือง กองกำลังเจิ้งเหอจึงเข้ายึดเมืองได้โดยง่าย จับกษัตริย์ศรีลังกาได้ และในเที่ยวกลับได้นำตัวไปเฝ้าจักรพรรดิหย่งเล่อและได้รับการอภัยโทษ กษัตริย์ศรีลังกาซาบซึ้งพระทัยยอมถวายเครื่องบรรณาการ หลังจากนั้นศรีลังกาส่งคณะทูตมาเป็นประจำถึงปีคริสตศักราช 1459 หลังจากแก้ปัญหาความวุ่นวายในศรีลังกาได้ เจิ้งเหอสั่งให้นำศิลาจารึกที่เขาจัดทำขึ้นที่นครหนานจิงเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 1409 เป็นภาษาที่ 3 คือจีน ทมิฬ และเปอร์เซีย ประดิษฐานที่เมืองกอนทางใต้ของศรีลังกา จารึกหลักฐานนี้เป็นหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับการเดินทางครั้งที่ 3 กองเรือมหาสมบัติเดินทางกลับถึงนครหนานจิงเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 1411 หลังจากนั้นไม่นานคณะทูตจากนานาชาติเดินทางมาถวายเครื่องราชบรรณาการแด่หย่งเล่อหลายประเทศ เช่นเบงกอล ชวา คาลิคัส โคชิน และมะละกา น่าสังเกตว่าการเดินทางครั้งนี้ของเจิ้งเหอได้ยกระดับความสำคัญของมะละกาเป็นอย่างมาก กล่าวคือไม่เพียงแต่ให้การรับรองความเป็นองค์สุลต่านโดยชอบธรรมของปรเมศวรแห่งมะละกาเท่านั้น แต่ยังรับประกันว่าจะไม่ถูกคุกคามจากเพื่อนบ้าน เช่น มัตปาหิตจากทางใต้ และสยามจากทางเหนือ และยังตั้งคลังสินค้าล้อมรอบด้วยป้อมรักษาความปลอดภัยพร้อมสับ ทั้งนี้เนื่องจากเจิ้งเหอตระหนักว่า มะละกาตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ควบคุมการเดินเรือในช่องแคบมะละกา และยังเป็นจุดที่เรือสำเภาจำเป็นต้องแวะจอดเพื่อขนถ่ายสินค้าเสบียง และรอการเปลี่ยนฤดูกาลของลมมรสุม โดยเรือจากตะวันตกและตะวันออกจะมาจอดแวะราวเดือนธันวาคมถึงมีนาคม ส่วนเรือจากชวา สุมาตรา และฟิลิปปินส์มาจอดแวะราวเดือนพฤษภาคมถึงกันยายนทุกปี ความเหมาะสมดังกล่าวของมะละกา ประกอบกับนโยบายที่ยืดหยุ่นของปรเมศวรและสุลต่านองค์ต่อๆมาทำให้มะละกาเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว การเดินทางครั้งที่ 4 ในระหว่างการเดินทางของกองเรือมหาสมบัติครั้งที่ 4 เจิ้งเหอได้รับคำสั่งให้รับผิดชอบการก่อสร้างภูเขาเทียมขนาดใหญ่ใกล้ท่าเรือหลิวเจีย หย่งเล่อพระราชทานชื่อว่าเขามหาสมบัติ สูงราว 30 ฟุต กว้างโดยรอบราว 1 ไมล์ใช้เสมือนหอคอยนำทางเรือมหาสมบัติเวลาที่แล่นเข้าไปในแม่น้ำแยงซี หลังจากนั้นปีคริสตศักราช 1412 เจิ้งเหอต้องเดินทางไปจามปาอีกครั้งเพื่อช่วยแก้ปัญหาที่จามปาถูกอันนำคุกคามอยู่เสมอ เจิ้งเหอได้รับคำสั่งให้นำกองเรือออกเดินทางตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 1412 แต่กว่าจะออกเรือได้จริงๆ ก็ล่าช้าถึงเดือนมกราคมปี 1414 เนื่องจากต้องการเตรียมการมากกว่าเพราะได้รับคำสั่งให้เดินทางจนถึงอ่าวเปอร์เซีย กองเรือออกเดินทางด้วยเรือ 63 ลำ กำลังพล 28,000 คน ออกเดินทางตามเส้นทางเดิมไปจนถึงเมืองฮอร์มุสริมอ่าวเปอร์เซีย ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในสมัยนั้นว่าเป็นเมืองที่มั่งคั่งร่ำรวย มีสินค้านานาชนิด เช่นอัญมณีล้ำค่าที่ราชสำนักจีนต้องการ ในระหว่างการเดินทางกองเรือจอดแวะที่สุมาตรา กองกำลังเจิ้งเหอได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการแย่งราชสมบัติ ด้วยการจับหัวหน้าฝ่ายกบฏชื่อซูกาล่าได้นำตัวไปเมืองจีนและถูกประหารชีวิต นอกจากนั้นยังจับหัวหน้าโจรสลัด ซึ่งเป็นชาวจีนพ้นทะเลชื่อเฉินจูอี้ซึ่งก็ถูกประหารชีวิตที่เมืองจีนเช่นกัน จากนั้นกองเรือได้แบ่งกำลังออกเป็นกองย่อยๆ กองหนึ่งเดินทางแวะไปเบงกอลซึ่งหมาฮวนร่วมเดินทางไปด้วย อีกกองหนึ่งเดินทางไปชายฝั่งแอฟริกาตะวันออกเลียบลงไปทางใต้จนถึงโมซัมบิก อีกกองหนึ่งแยกไปทางทะเลแดง ไปแวะเมืองเอเดน และส่งกองกำลังส่วนหนึ่งเดินทางไปเมกกะทางบก ขบวนเรือมหาสมบัติขบวนที่ 4 นี้ เดินทางกลับถึงเมืองจีนวันที่ 12 สิงหาคม ปีคริสตศักราช 1415 พร้อมด้วยกษัตริย์และทูตจาก 19 ประเทศ ซึ่งขอติดตามขบวนเรือมาเฝ้าหยงเล่อและที่เดินทางมาเองในภายหลังอีกหลายประเทศ นอกจากนั้นกองเรือชุดนี้ยังได้นำสัตว์แปลกๆของแอฟริกามาถวายหยงเล่อด้วย เช่นยีราฟซึ่งหยงเล่อและราชสำนักตื่นเต้นมาก เนื่องจากเข้าใจว่ายีราฟซึ่งมีเขาและรูปร่างแปลกประหลาด คล้ายกับสัตว์ในตำนานที่จีนเรียกว่าฉีหลิน นอกจากนี้ก็มีสิงโต เสือดาว นกกระจอกเทศ ม้าลาย กวางแอฟริกา การเดินทางครั้งที่ 5 หยงเล่อทรงมีบัญชาในปีคริสตศักราช 1416 ให้เจิ้งเหอนำกษัตริย์และทูต 19 ประเทศกลับประเทศของตน เจิ้งเหอและผู้ช่วยคนสำคัญคือหยางชิ่ง หงเป่า โจหม่าน และโจเหวิน ออกเดินทางเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม ปีคริสตศักราช 1417 โดยใช้เส้นทางเดิม ผ่านจามปา ชวา ปาเลมบัง ซามูเดลา อาเจ ในสุมาตรา มะละกา มันดีฟ คาลิคัส โคชิน โฮมุส และเอเดน ในระหว่างการเดินทางยังแบ่งกองเรือออกเป็นกองย่อยๆ เพื่อนำกษัตริย์และทูต 19 ประเทศ กลับไปยังประเทศของตน เช่นกองหนึ่งมีขันทีหงเป่าเป็นผู้บัญชาการ มีขันทีโจมานเป็นผู้ช่วย อีกกองหนึ่งมีขันทีโจเหวินเป็นผู้บัญชาการ จากนั้นขบวนเรือได้เดินทางต่อเลียบชายฝั่งแอฟริกาตะวันออก ไปจนถึงโมกาดิซู บราวา มาลินดี เคนยา ในเที่ยวกลับได้นำยีราฟมาถวายกษัตริย์ยงเล่ออีกหนึ่งตัว และมีทูตจากหลายประเทศขอโดยสารมาในกองเรือด้วยเช่นเคย การเดินทางครั้งที่ 6 เจิ้งเหอได้รับคำสั่งเดือนมีนาคม ปีคริสตศักราช 1421 ให้นำกองเรือขบวนที่ 6 ออกท่องสมุทรแต่กว่าจะออกเดินทางได้ก็ล่วงต้นถึงปีคริสตศักราช 1422 โดยออกเดินทางด้วยเรือ 41 ลำ กองเรือเดินทางมาถึงซามูเดลาในสุมาตราภาคเหนือ เจิ้งเหอให้แบ่งกองเรือออกเป็นหลายกอง โดยเรือส่วนใหญ่มุ่งหน้าต่อไปยังมหาสมุทรอินเดียและแอฟริกา ชายฝั่งแอฟริกาในช่วงนี้เปรียบเสมือนขุมทองการค้าของจีน กองเรือบางส่วนแล่นสำรวจชายฝั่งตะวันออกของแอฟริกา ลงไปทางใต้จนถึงโซฟาราตรงข้ามโมซัมบิกปัจจุบัน ส่วนเจิ้งเหอพร้อมด้วยเรือจำนวนหนึ่ง แยกตัวที่ซามูเดลาเดินทางกลับถึงจีนในเดือนกันยายน ปีคริสตศักราช 1422 ในช่วงระยะเวลาที่กองเรือมหาสมบัติกำลังเตรียมการตลอดจนระหว่างการเดินทางท่องสมุทรอยู่นั้น ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันหลายอย่างในจีน ซึ่งจะมีผลกระทบต่อการส่งกองเรือมหาสมบัติในระยะดังต่อไปนี้ ระหว่างปีคริสตศักราช 1419 ถึง 1423 อันนำลุกฮือขึ้นต่อต้านการยึดครองของหมิง และสามารถรบชนะกองทัพหมิงหลายครั้ง กองทัพหมิงประสบความสูญเสียอย่างหนัก ในปี 1421 ก่อนการเดินทางออกของขบวนเรือที่ 6 เกิดพายุฟ้าคะนอง และเกิดฟ้าผ่าพระราชวังต้องห้าม เกิดไฟไหม้พระราชวัง และอาคารหลายหลังเสียหายพังยับเยิน ทั้งที่เพิ่งมีการสถาปนาเป่ยจิง เป็นเมืองหลวงใหม่เมื่อต้นปี 1421 สนมคนโปรดของหย่งเล่อก็สิ้นชีวิตในกองเพลิงด้วย หย่งเล่อทรงเสียขวัญ ขุนนางในราชสำนักต่างโจษจันว่าเป็นลางร้าย และสวรรค์แสดงความพิโรธในช่วงเวลาดังกล่าว หย่งเล่อเริ่มประชวรเนื่องจากเข้าสู่วัยสูงอายุและกลำศึกมานาน แต่ก็ยังทรงตั้งพระทัยจะเอาชนะมองโกให้ได้ ทรงสั่งเตรียมกองทัพใหญ่เพื่อทำศึกให้แตกหักในปีคริสตศักราช 1422 หย่งเล่อประชวรอยู่เสมอ และสวรรคตในปีคริสตศักราช 1424 ระหว่างการนำทัพไปมองโก จูเก่าชื่อ โอรสองค์ใหญ่ของหย่งเล่อขึ้นครองราชย์ในปีคริสตศักราช 1424 เป็นพระบรมราชโองการยกเลิกการส่งกองเรือมหาสมบัติในทันที เจิ้งเหอได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งใหม่ เป็นผู้บัญชาการทหารประจำนครหนานจิง โดยมีภารกิจหลักในการลดกำลังทหารในกองเรือมหาสมบัติ และซ่อมแซมวัดและศาลเจ้าต่างๆ นับว่าเป็นช่วงที่เจิ้งเหอตกต่ำสุดๆ แม้ว่าจักรพรรดิพระองค์ใหม่จะสวรรคตโดยกระทันหันในปีคริสตศักราช 1425 จูจ้านจี โอรสของจูเกาชื่อ ขึ้นครองราชย์ก็ไม่ได้ทรงรื้อฟื้นการส่งกองเรือจนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1430 จูจ้านจีจึงมีพระบรมราชโองการให้เตรียมการเดินทางกองเรือมหาสมบัติอีกครั้งเป็นครั้งที่ 7 การเดินทางครั้งที่ 7 ในปีคริสตศักราช 1431 ถึง 1433 แม้จะไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงในการรื้อฟื้นกองเรือมหาสมบัติอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็อาจสันนิษฐานได้ว่า ตลอดระยะเวลาว่างเว้นไปหลายปีนั้น บรรณาการจากต่างประเทศคงจะลดน้อยลง คณะทูตจากต่างประเทศขาดหายไป อันนำตั้งตนเป็นอิสระ สยามกับมะละกาก็ขัดแย้งกันมากขึ้น เกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของจีนก็ลดน้อยลงไป เจิ้งเหอซึ่งเข้าสู่วัยชรา มีอายุประมาณ 60 ปี ในขณะที่ได้รับคำสั่งให้นำกองเรือท่องสมุทรเป็นครั้งที่ 7 และได้รับคำสั่งให้เดินทางไปไกลกว่าครั้งก่อนๆเขานำกองเรือออกเดินทางเมื่อวันที่ 19 มกราคม ปีค.ศ. 1431 ด้วยเรือกว่า 300 ลำ กำลังพล 27,500 คน มีการแบ่งกองเรือออกเป็นกองย่อยเช่นครั้งก่อน แต่คราวนี้มุ่งไปยังดินแดนที่ขาดการส่งบรรณาการกองหนึ่งมาเยือนสยาม และเตือนกษัตริย์สยามเป็นการเฉพาะมิให้คุกคามมะละกา กองเรือเดินทางต่อไปจนถึงคาลิคัสเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม ปีค.ศ. 1432 จากนั้นเจิ้งเหอก็จัดกองเรือย่อยให้ขันทีหงเป่าเป็นผู้บัญชาการสำรวจชายฝั่งแอฟริกาอีก โดยที่เจิ้งเหอไม่ได้ร่วมเดินทางไปด้วย เนื่องจากล้มเจ็บเสียก่อน คงพักรออยู่ที่คาลิคัส ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเจิ้งเหอเสียชีวิตที่คาลิคัส หรือระหว่างที่กองเรือเดินทางกลับจีน หากเสียชีวิตที่คาลิคัส น่าจะมีหลักฐานหลงเหลืออยู่บ้าง เข้าใจว่าน่าจะเสียชีวิตขณะกองเรือเดินทางในทะเล ซึ่งก็คงทำพิธีศพภายใน 24 ชั่วโมง ตามหลักศาสนาอิสลาม และใช้ท้องทะเลเป็นสุสานตามธรรมเนียมของชาวเรือ การเสียชีวิตของเจิ้งเหอ และการยกเลิกการส่งกองเรือมหาสมบัติเป็นทางการหลังจากนั้น นับเป็นการสิ้นสุดการเดินทางท่องสมุทรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์การเดินเรือ